สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 94 ลบ2ลบ2ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 2 80 ลบ2ลบ2ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 3 30 ลบ2ลบ2ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 4 41 ลบ2บวก6ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 5 54บวก1ลบ2ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 6 63บวก7ลบ2ลบ9คำตอบค่ะ ข้อที่ 7 75ลบ2ลบ2ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 8 14ลบ5บวก1ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 9 21บวก4ลบ2ลบ2คำตอบค่ะ ข้อที่ 10 34บวก7ลบ2ลบ3คำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 88 ข้อที่ 2 ตอบ 74 ข้อที่ 3 ตอบ 24 ข้อที่ 4 ตอบ 43 ข้อที่ 5 ตอบ 51 ข้อที่ 6 ตอบ 59 ข้อที่ 7 ตอบ 69 ข้อที่ 8 ตอบ 8 ข้อที่ 9 ตอบ 21 ข้อที่ 10 ตอบ 36 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ